ออกกำลังใจไปสมุทรสาครอ่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ The Hay Equestrian นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่และร้านอาหาร และที่นี่มีจุดเด่น ซึ่งก็คือสนามขี่ม้าด้วยค่ะ แล้ววันนี้คนที่จะมาร่วมกิจกรรมด้วยก็คือเพื่อนแทมนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แทมมาขี่บ่อยแค่ไหน
ก็จะประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแต่เลยว่าหนีลูกมาได้เยอะมากน้อยขนาดไหน
อ๋อ งั้นขอฝากชีวิตไว้ด้วยนะ
อืม <laughs> ได้เลยที่นี่ครูและสตาฟพร้อมไม่น่าห่วงเลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งเริ่มขี่ม้าเขาต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง
อืมแนะนำเลยนะ อย่างแรกเลยคือหมวกเนี่ยเพื่อความ safety แต่ว่าเราสามารถ ถ้าครั้งแรกเนี่ยแนะนำมาเช่าที่ The Hay ได้เลย เขาจะมีให้เช่า แล้วก็รองเท้าบูท รองเท้าบูทเนี่ยที่เราซ่าใส่หรือเนี่ยที่ทำใส่จะช่วยเรื่องกระชับ เพราะว่าตอนที่เราขี่เนี่ยเราจะต้องมีการเสียดสี รองเท้าบูทก็สำคัญ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องกางเกงขี่ม้าเนี่ยก็จะช่วยให้เราอะใส่ขี่แล้วเรารู้สึกกระชับ แล้วเราก็จะรู้สึกแบบหนึบติดอ้าน กางเกงขี่ม้าก็สำคัญเหมือนกัน
งั้นไปดูกันเลยค่ะว่าการขี่ม้าครั้งแรกของโรซ่าจะเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เย้
โอเค พร้อมแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญครูเล็กซึ่งจะมาสอนโรซ่าขี่ม้าวันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
ได้ อันดับแรกก็มาทำความรู้จักกับน้องม้าด้วยการลูบหัวหรือตบคอก็ได้
อ๋อลูบหัว
ทำความรู้จักใช่ โอเค อันนี้ก็ชื่อน้องปรินซ์
โอเค น้องปรินซ์
ใช่ โอเค อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะผม อันนี้เขาเรียกว่า ฉุดบังเหียน ทรายบังเหียน โอเค เอาไว้บังคับม้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็หยุด
อืม
โอเคนะครับ อันนี้อานม้า อาน อันนี้ก็โกลนนะครับผม นี่เขาเรียกว่าโกลน ก็เอาไว้ที่พักเท้าของผู้ขี่ ตกถ้ามีคนจูง
อ้าวทำไมไม่ถือ
โอเคหนึ่ง สองสามสี่ห้ากางแขน หลังตรงตัวตรงโอเคใช่ไหมครับใช่ต้องฝึกแบบนี้โอเค อ่าหนึ่งไปเรื่อยๆสองสามสี่สองสามเอนหลังนิดนึงโอเคนั่งนั่งสบายๆดีนั่งให้นึกนึกนึกยกมือขึ้นแล้วดึงเชือกไว้นิดนึงดึงเชือกไว้นั่งนั่งนั่งแอนแอนกลงอนงอนไว้อันนี้เขาเรียกว่า sitting trot โอเคนะครับ one two up and down stand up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  โอเคกลับมานั่งเอน
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยถ้าแบบ
<laughs> ไม่โดนขอรำคาญ
ถ้าแบบนี้ happy happy ใช่
เออ ขอบคุณครับ เมื่อกี้นี่คือถอนหายใจแบบเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผ่อนคลายครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้ขี่ม้าครั้งแรก
เหนื่อยมากเลยแต่ว่าสนุกมาก
เหนื่อยเนาะ โอเคเนาะ
อืม
ครั้งแรกเลยครั้งแรกวันนี้เห็นโรซ่าทำอะไรบ้างนะวันนี้ที่เราขี่กัน
เออ ที่เราเรียนมาครั้งแรกก็มีเอ่ออันแรกก็คือเดิน อันที่สองก็คือ trot อันที่สามก็คือ
อืม
canter คือวิ่งอ่ะ คือมาวิ่ง
แล้วเราก็นั่งใช่ไหมแล้วก็ควบควบ่เฮ้ยครั้งแรกแบบ
ใช
<laughs> ครั้งแรกได้ canter ถือว่าเก่งมากเราเรียนประมาณสิบครั้งอะครูถึงจะให้ canter วันนี้โรซ่าเก่งจริงๆแบบโอเคเลยท่าสวยพริ้วมาก
อ๋อ ใครบอกว่าขี่ม้าดูง่ายๆจริงๆไม่ง่ายเลยนะคือคอเราอะแบบว่าเอ่อตรงหน้าท้องเราต้อง firm ต้องเกรงไว้อะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าขี่บ่อยๆเราจะรู้สึกว่า
ใช่ ต้องเก่งอื ม
firm ขึ้นไหม
แน่นอน
อ่าโอเค วันนี้เราออกกำลังกายเพียงเท่านี้ไปทานข้าวดีกว่าพักผ่อนและ
<laughs> เย
เย้้ ครั้งหน้าเราซ่าจะทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อน กด subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย